สวัสดีค่ะ ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตทุกท่าน ข้อแนะนำสำหรับบัณฑิตที่จะเข้าร่วมพิธีประสาทปริญญาบัตร ระเบียบของเครื่องแต่งกาย เครื่องแต่งกายสำหรับบัณฑิตชาย สวมเสื้อเชิ้ตสีขาวแขนยาวแบบสุภาพไม่พับแขน ผูกเนคไทของมหาวิทยาลัย สวมเสื้อสูทและกางเกงสีเดียวกัน โดยเป็นสีดำหรือสีกรมท่า สวมชุดครุยปริญญาทับเครื่องแต่งกาย ถุงเท้าสีดำ ไม่มีลวดลาย รองเท้าหนังสีดำ ไม่มีลวดลายและโลหะแทรก เครื่องแต่งกายสำหรับบัณฑิตหญิง สวมเครื่องแบบมหาวิทยาลัย กลัดกระดุมที่คอเสื้อ และติดเข็มเครื่องหมายมหาวิทยาลัย กระโปรงทรงตรงสีดำหรือกรมท่า ยาวระดับคลุมหัวเข่าโดยไม่จับจีบหรือทบป้ายด้านใดด้านหนึ่ง และไม่ให้ผ่าขาด สวมชุดครุยปริญญาทับเครื่องแต่งกาย สวมถุงน่องยาวสีเนื้อไม่มีลวดลาย รองเท้าหนังสีดำล้วน หุ้มส้นแบบคัตชู โดยไม่มีลวดลายหรือเครื่องประดับแทรก เครื่องแต่งกายสำหรับข้าราชการ ทหาร ตำรวจ พนักงานรัฐวิสาหกิจ และข้าราชการพลเรือนชาย สวมเครื่องแบบชุดปกติขาว ไม่สวมหมวก ติดเครื่องหมายและกระดุมให้ถูกต้องตามสังกัด สวมชุดครุยปริญญา ทับเครื่องแต่งกาย เครื่องแต่งกายสำหรับข้าราชการ ทหาร ตำรวจ พนักงานรัฐวิสาหกิจ และข้าราชการพลเรือนหญิง สวมเครื่องแบบชุดปกติขาว ไม่สวมหมวก ติดเครื่องหมายและกระดุมให้ถูกต้องตามสังกัด สวมชุดครุยปริญญาทับเครื่องแต่งกาย สวมถุงน่องยาวสีเนื้อเท่านั้น ไม่มีลวดลาย รายละเอียดของชุดครุย ชุดครุยของมหาวิทยาลัยสีดำ มีแถบสีประจำคณะพาดที่ด้านซ้าย และติดตรามหาวิทยาลัยที่บ่าซ้าย โดยแถบสีประจำคณะมีพู่หนึ่งชั้นสีขาวประดับที่บริเวณชาย ควรต้องเช่ากับมหาวิทยาลัยศรีปทุมที่จัดไว้ให้บริการเท่านั้น ทั้งนี้เพื่อเสื้อครุยและแถบสีของคณะจะมีความถูกต้องตรงตามระเบียบข้อบังคับ และงดติดดอกไม้และเครื่องประดับใดๆบนชุดครุย รายละเอียดของทรงผม สำหรับบัณฑิตชาย ทรงผมสั้น สุภาพ หวีเรียบร้อย ส่วนบัณฑิตหญิงที่มีผมยาว แนะนำให้รวบผม ไม่ควรปล่อยผม และไม่ควรติดเครื่องประดับที่สะท้อนหรือเป็นโลหะ หากเป็นไปได้ ควรรวบผมเปิดหน้าด้านซ้าย เพื่อเหมาะสำหรับการถ่ายภาพ ขณะเข้ารับปริญญาบัตร รายละเอียดของเล็บมือ ไม่ไว้เล็บยาว และไม่ทาสีเล็บ สิ่งของที่ไม่อนุญาตนำเข้าห้องพิธีในวันพิธีประสาทปริญญาบัตรมีดังต่อไปนี้ โทรศัพท์มือถือ พวงกุญแจ เครื่องประดับ โลหะทุกชนิด และกระเป๋าถือ บัณฑิตควรจัดการฝากไว้กับญาติก่อนที่จะเข้าห้องพิธี ทั้งนี้หากเกิดการสูญหายจะไม่มีผู้ใดรับผิดชอบ การปฏิบัติตนของบัณฑิตในวันพิธีประสาทปริญญาบัตรห้ามนำบุหรี่เข้ามาในห้องพิธีและควรรับประทานอาหารให้เรียบร้อยก่อนเข้าห้องพิธี ทั้งนี้ขอความร่วมมืองดการส่งเสียงหรือพูดคุยและลุกขึ้นยืนหรือเดินเข้าออกจากห้องพิธีระหว่างพิธีโดยไม่ได้รับอนุญาตจากอาจารย์ผู้ดูแลกำกับแถวที่นั่งในห้องพิธี เมื่อบัณฑิตได้รับชมวิดีทัศน์ที่ได้แสดงขั้นตอนการเข้ารับปริญญาบัตรแล้วโปรดทำความเข้าใจขั้นตอนต่างๆดังกล่าวและนำไปทำการฝึกซ้อมด้วยตนเองเพื่อที่จะสามารถปฏิบัติตามได้อย่างถูกต้องและทำให้การเข้าร่วมพิธีประสาทปริญญาบัตรของบัณฑิตทุกคนเป็นไปด้วยความสง่างามและสมเกียรติภูมิของชาวศรีปทุมขอบคุณค่ะ